ต่อด้วยน้ำพริกอ่องค่ะ อ่องไว้ก่อน <laughs> ปึ๊บ ยังอีกนาน ให้น้ำแห้งๆ หมูบดเอง ตัดหมูแช่ช่องฟรีซไว้เรียบร้อย ไว้แบ่งทำทีละชิ้นสองชิ้น ปิดไว้ก่อนค่ะ ยังอีกนาน <laughs> นี่หมูค่ะ หมูหมักเกลือ หมูหมักเกลือพริก กระเทียม กระเทียมกับเกลือ เอาไว้ทอดเย็นนี้ค่ะ เดี๋ยวแช่ตู้เย็น ปึ๊บ แคบหมู แค่ก้า